สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน การคลิกโบนัสนะครับ จากลิงก์ที่ผมทำไว้นะครับ อันดับแรกนะครับ ไปในหน้าเว็บเพจที่ผม ให้ลิงก์ไปนะครับ ถ้าได้ลิงก์แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ Sakda Java blogspot.com อันนี้ผมรีบทำเลยนะหน้าตาก็ อาจจะไม่สวยงามนะครับ เรามาเน้นวิธีการใช้งานเลยดีกว่า ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่า มีข้อความบอกว่าเสร็จผลึกครับเนี่ยนะฮะ1 ถึง 10 ตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ขวาฮะ แล้วก็คลิก เมาส์ซ้ายนะครับ ก็ปกติไม่มีอะไร พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยโปรแกรมโบนัสก็จะรันทำงานนะครับ อันนี้ผมเคยรับแล้วรางวัลนี้ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อันนี้ถ้าคลิกซ้ายนะครับ ถ้าคลิกเมาส์ซ้ายเนี่ย มันจะลิงก์ไปหน้านั้นเลยนะครับ ผมไม่แนะนำก็แนะนำให้คลิกเมาส์ขวาเลยก่อน แล้วก็ Open New Tab นะครับ ก็คือเปิดแท็บใหม่นั่นเอง อันนี้ลิงก์พวกนี้ผมคลิกเอาโบนัสหมดแล้ว นะครับ ผมก็บอกว่าเนี่ย ผมได้รับ คอลเลกชันนี้ครบแล้ว หมายความว่าผมก็คลิกลิงก์พวกนี้ไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปยกตัวอย่าง user ที่ยังไม่เคยใช้ดีกว่า เป็นลิงก์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวใช้เป็นเบราว์เซอร์ Internet Explorer ดีกว่า เอาตัวนี้ นี่เอาลิงก์ตัวนี้ดีกว่านะครับ เข้าไปในเว็บที่บอกนะครับ Sakda Java blogspot จะเห็นลิงก์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกเลย คลิกเมาส์ขวา Open New Tab นะครับ เปิดแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าหน้าของเราจะได้ไม่หายนะครับ ดู ว่ามาหรือยัง อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับ เพราะว่า อันมีคนเล่นเกมนี้เยอะ อันนี้มีคนรับครบแล้ว บางลิงก์ผมไม่แน่ใจอาจจะประมาณ10คลิกได้10คน10ครั้งนะครับ นี่อันนี้แสดงว่าเราได้เศษผลึกแล้วหนึ่งอันนะครับ คลิกต่อคลิกขวานะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเศษผลึกมาให้นะครับ เดี๋ยว ผมค่อยเอา ของรางวัลหรือโบนัสตัวอื่นมาใส่ให้ อันนี้เป็นการสอนวิธีการใช้งานมากกว่านะครับว่า คลิกยังไงให้ได้ของรางวัล จากลิงก์ที่ผมให้ไป จริงๆมีโปรแกรมนะครับ โปรแกรมจะชื่อว่า Castle Villa Bonus นะครับ จริงๆเนี่ยคนที่ผมแนะนำอาจจะยังไม่รู้จักโปรแกรมนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เนี่ยนะ โปรแกรมนี้ถ้าอยากรู้จักนะครับจะเป็นตัวนี้ ปึ๊บตัวนี้ครับ แล้วก็โปรแกรมอีกตัวผมมีลิงก์ ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้บอกที่มาเฉยๆว่าผมไปได้ลิงก์พวกนี้เนี่ย แล้วผมก็มาสร้างเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้มาคลิกลิงก์เอาง่ายๆนะครับ นี่ ได้โบนัสแล้วโอเค เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ